อาจะให้สัญญาณบีบก็บีบ โอเคถ้าตัดไม่ได้ก็ให้คนอื่นเข้าโอเคเดท นั่นแหละ ให้สัญญาณกันหาจังหวะดีๆ ขึ้นมา กลับมาเซตไอ้บุ๊กไปไหนไปเล่นเกมรับบุ๊ก เออ เล่นไกล
เอามาร์กออกกันนะ
เดททำไม ออดขึ้นมากออด สร้างจังหวะใหม่สร้างจังหวะใหม่ วิ่งใหม่วิ่งใหม่